ผัดโป๊ยเซียนครับ ผัดโป๊ยเซียนในยุคสวนอาหารเฟื่องฟูยุค 80 90 ส่วนประกอบส่วนใหญ่ก็จะเป็น ซีฟู้ดครับ กุ้งหมึกปลาหมึกแช่ กุ้ง หมัก หมูหมัก ไก่หมัก แล้วก็เครื่องในหมู ผัดใส่กับถั่วงอก วุ้นเส้น ขึ้นฉ่าย หรือจะลวก ถั่วงอกกับตั้งฉ่ายรองพื้นก็ได้นะครับ รสชาติ สบายๆดีครับ ทานง่าย คนแก่ก็ทานได้ ลองทำกันดูนะครับ